รองเลขาธิการวุฒิสภา ร่วมประชุมครั้งที่ 2 เตรียมพร้อมรับสนช.และสภาปฏิรูป เมื่อวันจันทร์ที่ 21 กรกฎาคม 2557 ณ อาคารรัฐสภา โดยนางวรารัตน์ อติแพทย์ รองเลขาธิการวุฒิสภา และนายสิทธิพร สท้านไตรภพ รองเลขาธิการวุฒิสภา ได้เข้าประชุมร่วมกับนายจเร พันธุ์เปรื่อง เลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร และผู้เชี่ยวชาญ รวมถึงอดีตเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร เพื่อเตรียมความพร้อมด้านระเบียบและข้อบังคับ ในการรองรับการตั้งสภานิติบัญญัติแห่งชาติ และสภาปฏิรูปแห่งชาติ หลังจากที่รัฐธรรมนูญการปกครองชั่วคราวมีผลบังคับใช้ โดยที่ประชุมได้หารือเกี่ยวกับกำหนดการจัดสัมมนาเตรียมความพร้อมให้กับบุคลากรของทั้งสองสำนักงาน ในด้านการประชุมและการยกร่างกฎหมายต่างๆ เพื่อรองรับการปฏิบัติงานของทั้งสองสภา โดยได้มีการมอบหมายให้คณะกรรมการร่วมทั้งสองสภา มาเป็นคณะทำงาน เพื่อเป็นการเตรียมการภายในล่วงหน้า ซึ่งทั้งสองสภาจะต้องทำงานตามกรอบของรัฐธรรมนูญชั่วคราว